วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแก่งกระจาน
อร่อยอื้อ
อ๋อ มันโชคดี
โชคดี สี่สิบกิโล เอาไว้ล้างจาน
โอ้
เอาไว้อาบน้ำอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ใยมันอะใยบวบ
ที่นี่เขาจะมีตลาดชุมชนเล็กๆอยู่ที่หนึ่งชื่อว่าตลาดน้ำจามจุรีอยู่ที่บ้านถ้ำเสือ
Merry Christmas
เป็นตลาด low carbon ที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสนับสนุนชุมชนด้วย ไปดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง มีที่จอดรถด้านในนะทุกคน เห็นซุ้มก็ขับรถเข้าไปในซุ้มได้เลย จะจอดรถด้านนอกก็ได้นะ แต่ต้องเดินนิดนึง เข้ามาก็จะเจอสินค้าที่ต้องมีทุกงานนั่นก็คือไก่ย่างและข้าวเหนียว อ่านในรีวิวมา เขาบอกทองม้วนคุณยายร้านนี้อร่อยมาก แล้วเราจะพลาดได้ไง
นี่ก็คือได้แล้วนะครับ ม้วน
มันก็อร่อยไม่เท่าที่ควร
ขอบคุณครับ โอ้ป้าใจดีมากเลย
ผักสวนครัวจากคนในชุมชนก็มาแบบน่ารักน่าชัง
ส้มโอหกสิบ ฟักทองสามสิบ สับปะรดลูกละห้าบาท น่ารัก
แก่แล้วค่ะ มันแก่แล้ว
บรรยากาศร่มรื่นเดินได้เพลินๆเลยทุกคน รู้ตัวอีกทีเราก็มาต่อแถวกินเครปร้านนี้ซะแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราอยากมาลองชิมก็คือกุหลาบอินทรีย์ปั่นนี่แหละ
เออ
กุหลาบปั่นแบบนี้เราก็เพิ่งเคยกิน
มันคือกุหลาบพันธุ์อะไรครับ
มอสุด
มอสุโขทัย อ๋อ อันนี้ไร่เราเองเลยปะ
ตอนดูดก็จะมีกลิ่นกุหลาบหอมขึ้นมานิดๆ ศิลปะยืนยาวชีวิตนั้นสั้น งานอาร์ตงานศิลป์ก็มีให้ชม แต่ด้วยใจรักแม่เราก็จัดไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
น้ำยาป่าน้ำยากะทิเอาอะไรดีคะ
น่ากินมาก นี่แม่ แม่กำลังหืมเสียงดีด้วยนะแม่เนี่ย ปากแดงด้วย
เป็นตลาดชุมชนเล็กๆที่พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลย
อย่างทิ้งไว้เดี๋ยวมันขึ้นดอกดอกดอก สีดอกบวบอะไรเงี้ยเนี่ย
ออกมาเลยเป็นแบบนี้
หอมมาก ใช่แล้วมันผัดกับกุ้ง แต่พี่คงกินดิบไง ก็ผัดกับกุ้ง ผัดกับไข่มันจะหอมกว่าบวบเหลี่ยมสี่สิบกิโลตัวเนี้ยสี่สิบกิโลสี่สิบกิโลกิโลละห้าสิบใช่ไหมเวลาปอกง่ายนิดเดียวทางนี้
สี่สิบกิโลเลยเหรอครับ สุดยอด
นี่แค่เนี้ยแค่เนี้ยเปลือกเขาแค่เนี้ยปอก
โอเคนั่นเอง
อันนั้นขนุนไม่ใช่ธรรมดานะเพชรราชา
ขนุนอะไรครับ
เพชรราชา โคตรอร่อยอร่อยมากชื่อร้าน
อ่ะ คุณพี่อะไร
นัทนาตาลีนัทของป่าขายขาหมูถ้ำเสือ
อ๋อ
อร่อยอื้ออร่อยอื้อ
เมาส์มอยกับพี่กล้วยด่างแล้วคอแห้งแวะอุดหนุนแม่เอ๋ยน้ำมะพร้าวก่อนกลับ
แพ้ฮะ เห็นมะพร้าวแล้วแพ้ ต้องซื้อกินสักหน่อย นี่นะ อุดหนุนแม่หน่อยเสียงดีเหลือเกิน ดูอีโต้แม่ดิโห อีโต้จีนเนี่ย ซื้อร้านนี้ขอหลอดร้านหนึ่ง งงมาก งงมาก
มันปลากายเปล่าคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทางนี้แพ้น้ำมะพร้าว ส่วนทางแม่นั้น แพ้ทอดมันจ้ะ
ทอดมันยี่สิบ
นะนี่ให้ทำเอง
ขอบคุณทุกคนที่ไปหาของกินกับเราวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้านะ